สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
กำลังสิได้เป็นเจ้าของร้าน ไทยอิตาเลียนแอนด์รีสตอรองคาเฟ่ แต่มา ชีวิตจริง
กินแกงผักขี้เหล็ก
<laughs> ชีวิตจริงของบอยศิริชัยก็คือ
ทอดปลาหมึกแกงผักขี้เหล็กคือเก่า
เออ ปลาแดก
ปลาแดก บักเขียบ
แต่ที่จริงเป็นคนมักอยู่เวลาไปเที่ยวไปเหียงสีเนาะแต่ว่ามันเป็นอ่ะ กะ ก็อยากเฮ็ดแบบนั้นไหมครับอยากเฮ็ดให้มันออกมาแบบนั้น ให้มันแมทกับสถานที่กับอหย่างแล้วก็ รสนิยมของคนรุ่นใหม่พอ ไลฟ์สไตล์มีที่ถ่ายรูปมีที่เช็คอินมีที่นั่งชิลมีที่ดื่มไวน์มีที่กินกาแฟมีอาหารอร่อยๆ นะครับ มีอาหารไทยด้วยนะครับไทยอิตาเลียน
มาเด้อค่ะแวะมาเบิ่งเด้อผ่านไป
ใกล้แล้วครับ
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกอึดใจเดียว เมื่อนี้แม่ ออมผักขี้เหล็กให้กินครับ
แกง
รสชาตินี่คือเก่าอยู่ เชฟนี่ก็บ่ผิดหวังเลยนี่
เฮ็ดนี่ไปแกงผักขี้เหล็กซุปหน่อไม้
อืม
<laughs> แกงหน่อไม้
ฝี ฝีมือแบบคงเส้นคงวาอยู่เลยนะครับ ในผักขา
ใส่ผักขาผัก ซีลาวผักหอม
อืม
ลูกโดดใส่พร้อม
ลงกัดไปแล้วอันนึงครับ
เผ็ดบ่ทันมีบทพริกขาวไอ้นั่นมันเอาให้ ไปค้าขายผักตื้มให้
กันมีบักเกียบว่างอยู่ทั้งตรงเสียเป็นสัญญาณบอกว่าไก่ฮอดบุญเขาสาก
แม่นอยู่
อืม
ประดับดินหันบ่ได้ใส่จักหน่วยมันบ่มี
บ่ทันออก กันไก่ฮอดบุญเขาสากนี่ก็คือเห็นบักเขียบได้กินบักเขียบ ก็เป็นผลไม้ที่ผมมักอีกอย่างนึงแต่ว่ากัดเปิ้งดีๆแล้วพี่น้อง
บ่มีดอก
หนอนมัน
<laughs> หนอนมันซ่อนใจกันได้นี่
แต่มันเป็นหนอนผลไม้นะแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าเขากับเบิ่ง สีมันเบิ่งยากจังหน่อยเพราะสีหนอนกับสีเนื้อเนื้อน้อยหนามันอันเดียวกัน
เนื้อบักเขียบ
สีเดียวกัน ผมปุ่งกลับมาสารคาม
เพิ่นก็เพิ่นก็เอามาให้หลายๆเด้อค่ะขอบคุณเด้อผู้คนสิเอาบัก เขียบบักน้อยหนามาให้ก็ได้ มีหลายอยู่ สุกพร้อมมันนั่นคือน้ำลูกว่าจะเอาใส่ถุงให้เพิ่นนางเสื้ออยู่บัดลูกไปแล้ว บอกก็ไปวินว่านี่บ่ลืมเอาบักเขียบไปลูกข่อย ไปกินในรถ
มาพานเด็กหน่อยสวดมนต์แล้วผมเสียออกไปคาเฟ่อีก
อืม
โอเคพี่น้องมากินแรงน้ำกันเด้อโมเว้นเนี่ยผมไลฟ์สด TikTok คนเบิ่งตั้งสามพันมันตัดไปแบตเหมือน เขาจมเพิ่นกำลังจมอยู่เลยนี่ เอฟ ซี หลายคนตั้งหน้าตั้งตาอยากมาคาเฟ่อยากมาก่อนมือเปิดไหมพี่วิทย์
เออ
คือเพิ่นยานมือมือที่เขางานแฟนมีตเพิ่นยานชุลมุนเพิ่นอยากมา อยากมาลองอุดหนุนก่อนอยากมาชิมก่อนอย่างนี้นะครับ ได้มาแท้ครับ
มาเด้อมาเด้อมากินแกงผักขี้เหล็กนำกันค่ะ ออกมาเลยดิ
ที่ยอมผมอยู่ในห้องผมก็เต็มอยู่แม่ไปยอมใส่
ร้านไอ้ตุ่มทอง
อ๋อ
โอเคมากหมอ
กินข้าวครับทุกคน
แกงโนโจดนี่นวลแกงน้อย กินโจดเราไปกินน้ำไม้พี่น้องเอ้ย
น้ำบ่ค่อยอาบเด้อแต่ว่ายามอาบน้ำนี่อาบน้ำเทื่อเทื่อต้องถูสบู่สามเทื่อแปรงฟันสามรอบสระผมสามรอบ
อันนี้มันขึ้นจีการว่าปฏิ
เอ้ยยังบ่มื้อคืนมื้อวานผมอาบน้ำสามรอบพุ่นเด้
ปลาแซ่บแซ่บให้นวดพอดีพอดี
กินข้าวครับทุกคน เหมือนเดิมอาหารหลักที่นี่คือปลาและก็หน่อไม้นะครับ แต่อันนี้บ่เป็นหน่อไม้สวนเฮาเด้อหน่อไม้
หน่อไม้มาแต่อุดรแต่หนองบัวจ้ะนอโจดบ่หน่อไม้นอโจด
อืม เนื้อโจด
มันสิแซ่บกว่ากันมันสิกรอบกว่ากันเด้
หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้อ่า
อยู่สวน
ฝากบ่แม่นหน่อไม้สวนเฮา หน่อโจด
หน่อไม้ปลา
อืม
กับขาหมู โลละแปดสิบบาทนี่
อืม
ไปซื้อมาตลาดนัดมาคำเรียงซื้อไม่ใช่ตู้ไว้ซื้อมาโลนึงนะ มันกระดูกอ่อนท่านในต้มดีเนาะ กระดูกอ่อนไปซื้อมา
เนี่ย เด็กหน่อยเริ่มทยอยเข้าบ้าน
บ้านก็เห็นเข้ามาสองสามคน ยายอันรู้ดีเข้ามาแล้ว
แม่ครัวก็เริ่มมาแล้วบ่าวนนท์ก็มาแล้ว
แล้วยายหนึ่งแล้วมาตรงเทพแล้วว่าอยู่ เขตแดนนั้นเราเลยบ่เมียบ้านเลย เราเลยเลยมาปีเลยปีกายแล้วไม่เห็ดขนแล้วว่า
บ่
เออเราเลยว่า
ปีนี้สิมาเต้นเด้
บ่ แล้วว่ามันหนามาหามันหนามันหนาเฮ็ดหยังลูกก็สิเฮ็ดแล้วว่า
อืม
ปีกายแล้วมันเสียขนของเขาบ่ได้
กระเทยคือมี
ยิ่ง แล้วได้ลูกแล้วลูกเราก็เรียนอยู่
อ๋อ
คนเตี้ยๆดอก
อยู่คนสุรินทร์คนทางคุณล่ะ
เออ คนสุรินทร์ลูกระเบิดมาตกสวนยางแล้วว่ะ
อืม
กูเลยบ่มีบานเลยเลยมาผีเลย
ปีกายกับ
กูเลย
มาแล้วบ่
แม่น
อืม
หัวหน้าเฮ็ดหยังกูก็สิเฮ็ดล่ะแม่เพิ่นว่า ก็ให้แม่ก็เลยว่าเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดครัวไปก่อนหานั่นก็สิไปเสียบขนคือเก่าเมื่อแล้ว
อืม แบ่งหน้าที่เขาเจ้าทำความสะอาดพร้อมมันหลายคน
อืม แดงแล้วมื้อเช้ายายหนูดี
รับหมด ไผมากก็รับหมด
ยายหนูดีก็ถูเบิดเลยถูครัวถูหยังแล้วถูคันยายหนูดีอยู่แล้วเฮ็ดอีหลี ถูครัวถูหยังสิ
ดีอยู่ ยายหนูดีก็มีบีนี่ ใส่ได้อยู่
อืม แต่ว่ามันยังนึงบ่เข้าท่าปานใด
เมเนี่ยเจียน
อืม
<laughs> ดัง
เถียงเฮาพร้อมเฮาบอกเถียงเฉยไหม
อืม <laughs> เอาก็คอยบอกมึงเจอเรื่องคนรอใส่เขาบอกดีๆ
คนหลายคนเนาะบอกอันความหนึ่งแล้วก็ย่างความหนึ่ง
บอกผู้ใหญ่ยังผู้น้อย ธรรมดา มันก็อยู่กับเขาสิบอกกับเขาเขาเป็นผู้นำ คำว่าลูกน้องเขาเขาเว้าดี เขาเว้าดีเขาใส่เขาเป็นเขาก็ หัวถลำตำตีนไปล่ะ ผู้หนักคักๆเขาก็เซิร์นเขา
เสื้อดีๆหลอกเมียเสื้อเลยเหรอกันลองเบิ่งติ เสื้อจ้า พี่สิได้บอกแล้วเอาขึ้นไปเทิงพุ่นแล้วบอกว่าผมจะไปกองไว้นี่ร่วมกันนี่เด้อแม่ว่าซั่น
ว่า ผมเบิ่งแล้วมันขึ้นผมย่างขึ้นไปเบิ่งอยู่
อืม
เอาไว้หันน่ะดีสุดบ่บ่เสีย
มันมันบิดมันบิดสังกะสีอยู่แม่นบ่ฟางกวาง
ดี มันก็บักยาวเนาะอันคือหมายถึงว่ามันสิ บ่อยู่ในสายตาของคนมันเถอะคันเอาไป
อืม เอาไปหาห้องเปิดลูกจักเพนแน่
เดี๋ยวบัตรแดงบัตรออกงานน่ะอาจจะให้เขาไม่เฮ็ดทางผมเป็นหม่อง จอดรถจอดหนังหม่อง
ทำ ศาลาน่ะ
อืม ศาลานี่ก็ซ้ำแล้วอ่ะ ง่ายไปง่ายมากดูหน่อย
ใหญ่สี่เที่ยวเลยศาลาศาลาโลกน่ะ
เขาไม่เฮ็ด อันเดียวกันนี่มันเปิดเลยง่ายๆหน่อย
เฮ็ดห้องเก็บอัน
อ่ะพี่โยไม่เฮ็ด หม่องเก็บของหม่อง
สำเนียงสำเนียงเลยพี่น้องเด้อ
อเนกประสงค์ โอเคครับ
ครับสวัสดีค่ะ กินข้าวก่อนแกงเนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มุมเก่ามุมเดิมแต่ที่เปลี่ยนไปก็คือเมนูในแต่ละวันนะฮะ สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆแต่เมนูหลักของเฮือนเฮาคืออย่างก่อน
หน่อไม้
หน่อไม้
แต่ว่ามื้อนี้บ่มีหน่อไม้จ้ะลูกชายซื้ออันนี้มา
อย่าว่าข้อยเห็นต้มอยู่
แม่นว่า
ต้มอยู่กับเฮ็ดมื้อรุ่นพุ่นล่ะแต่ว่าคาบนี้มันบ่มีเลยนะ
เออตอนนี้บ่มีแต่ว่ายังไงแต่ละวันก็ต้องมีหน่อไม้เพราะว่า
คิดว่า มื้ออื่นสิหมกใส่หมูสามชั้นอยู่หน่อไม้
มันเป็นอาหารหลักของเฮา
จ้ะ
บ่เป็นหยังดีแล้ว นะฮะ อยากกินแหนมเนืองหมู่บ้านนี่ผมลงเครื่องสนามบินกับยางไปเลยมีมีร้านของฝากที่สนามบินนั่นแหละ ปกติก็สิไปซื้อของเพิ่นประจำนี่ก็คือจากแดงแหนมเนืองนะครับ แหนมเนืองนี่สิ่งที่ผมมักที่สุดคืออย่างพี่น้องแม่คิดว่าผมมักอย่างที่สุดเนี่ยเครื่องเคียงอย่างต่างๆ
ก็เจ้ามักหยังแล้วก็สิกิน
เดาเบิง
เราเบิ่งติ มักผักเที่ยว
ถูกต้อง เป็นแต่ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กหน่อยเนี่ยเป็นคนที่บ่มักกินผักเลย ผักนี่ยังก็บ่กินทอดไข่ขนาดใส่หัวหอมก็ต้องเคี่ยวออกแต่พอแบบอายุหลายขึ้นหลายขึ้นมากสิ กลายเป็นเป็นคนมักกินผักที่มีรสกินฉุนนะฮะผักแพรวผักหอมสิกัดเป็นล่ำเลยนะฮะ นะโดยเฉพาะผักแพรวนี่คือชอบมาก กินกับอิหยังก็แซ่บใส่อ้อมก็แซ่บด้วยนี่
ใส่ต้มไปใส่ต้มต้มเนื้อ
ผัก เออ ผัก ผักแพรวใบชะพู
เอามาพี่นิวว่างไม่เลย
มามากินด้วยกันพี่นิวใบชะพูผักแพรวอิหยังสิคือผมมัก ผักหอมหอมบัว นะ
ไม่ได้กินโดนแล้วที่พี่น้องเลย
แดงแหนมเนืองนะครับรสชาติเขาก็จะ มีครบรสในส่วนของน้ำจิ้มมีเผ็ดหวานมันเค็ม ครบรสเลยนะครับอาจสิเป็นผมบ่ค่อย ได้กินยี่ห้ออื่นก็บ่จักเพิ่นบ่ได้จ้างรีวิวเด้แต่ว่าก็คือเราถ้าเลือกซื้อก็จะเลือก แดงแหนมเนืองนะครับ แต่ก็อยากลองเบิ่งแบบของเจ้าอื่นๆเบิ่งอยู่คือกัน แต่ว่าตามร้านที่ขอนแก่นก็มีร้านดังเยอะ ร้านดังเยอะแบบร้านแหนมเนืองที่ที่ที่เพิ่นบ่ได้ตีโลโก้แต่ว่าแบบเป็นแหนมเนืองสดที่ทำเองแล้วก็ขายเองปิ้งเองย่างเองนะครับ ผักใส่สลัดไปเยอะๆครับผมแล้วก็
โอเคเข้าไปอยู่ดอนเด้เหมือนกัน
มะม่วง ก็บีทีนั่นแหละบีทีกับแซบด้วยกัน
อืม
ก็แต่ละร้านก็จะมีสูตรไทยสูตรมันที่แบบว่าที่แตกต่างกันออกไปเนาะใส่นี่เลยฮะนี่คือแหนมเนืองนะครับ
แล้วก็พี่น้อง
มันสิคล้ายๆหมูย่อจังหน่อยอันนี้เขาจะวัดย่าง ร้านที่เป็นดั้งเดิมเนี่ยเขาจะปิ้งเราได้ย่างเตาถ่าน ใส่กล้วยฝาด อันนี้เขาเป็นอาหารเวียดนามมันบ่เป็นเวียดนามสมัยก่อนมันสิมีบักเฟี้ยงใส่พร้อมเนี่ย
แม่นมีแบบเปี้ยงนี่บ่มี
อืมอันนี้บ่มีบักเฟี้ยง เนี่ยเราได้มาแบบนี้แล้วแล้วเราก็เอาน้ำจิ้ม กินอันนี้ย่อยง่ายครับเพราะมันมีแต่ผักไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับ อืม